ครับหนึ่งสองสาม
แนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับก้องกุลาเจี๊ยบรามทา
วันนี้ชกเป็นคู่รอง
ครับ
ใช่ไหมวันนี้เจอใครครับ
ร้อยป่า
เคยชกกันก่อนไหม
พอหลักบุญ ไม่
ไม่เคยเห็นว่าเช้าถ่ายรูปเราได้เปรียบตรงไหนก็บ้างอะ
ยังไม่ยืนเลยครับ
ยังไม่ได้ยืนใช่ไหมเราคิดว่าเราน่าจะยาวกว่านะพี่ว่านะ รอบนี้ร้อยเท่าไหร่
140
โอ้ <laughs> เคยชกไว้ครั้งแรกเนี่ย
ไม่
คือมาแทนเขาหรือว่าเวอร์หรือว่ายกมาทั้งคู่
ยกมาครับ
ปล่อยๆกันชกกันนะไม่เคยชกร้อยทำปกติเราเวทเท่าไหร่
ไฟที่แล้ว129
คือเวทที่ดีที่สุดของเรา128 129ประมาณนี้ไหม
30
130เมื่อเช้าเหยียบจะชั่งเป็นไง
ก็ผ่านครับ
ผ่านสบายๆไม่ขาดไม่เกิน
ครับ
มาพอดีนะเราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ชอจารุวรรณ
สจรวันนี่กี่ไฟแล้วสจรวันเนี่ย
เพิ่งไฟแรกครับ
ไฟแรกเมื่อก่อนซ้อมอยู่ที่ไหน
พีเคครับ
PK ก็ไปไปมา
ครับ
เป็นไงซ้อมมาเบ็ดเสร็จได้กี่วันได้
2 อาทิตย์กว่าแล้ว
เราเป็นมวยสไตล์ยังไง
ได้หมด
ฝีมือก็ได้ตั้งรับก็ได้เราร้อยป่านี่เขามีอะไรน่ากลัวไหม
ฝีมือ ก็มีศอกมีเข่า
มีศอก เราก็มี
ครับผม
แต่เขาคือศอกน่ากลัวนะเราสูงเท่าไหร่ครับ
172
น้ำหนักปล่อยๆของเราเท่าไหร่
14 กว่า 65
อายุปีนี้เท่าไหร่แล้ว
16ครับ
อายุ16ล่าสุดชกกับใครวะ
สายฟ้าน้อยครับ
เป็นไง
ชนะน็อกยก 4
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้ว
เพิ่งชนะ
ก่อนหน้านั้นคือแพ้สามไฟต์หลัง
สลับกันนะ
สละสามไฟต์หลังเป็นไงชนะกี่ไฟต์
ชนะ 1ชนะ 2แพ้ 1
แพ้หนึ่งเอาก่อนหน้านั้นสองครั้งชนะใครมา
ชนะรุ่งเรืองเล็กแล้วก็ สายฟ้าน้อย
รุ่งเรืองเล็กนี่ร้อยละบาทวะหรือไม่ใช่อ๋อที่นี่นะร้อยละบาทนะเอาลูกหลานจากจังหวัด
ครับ 101ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครั้งนึง
65
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝาก FC ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
เต็มที่
เต็มที่แน่
ดูร่างกายหน่อยปึ๊กไปปึ๊กมาปล่อยๆ140ปล่อยๆนี่โอเคนะฮะโอเคครับผมโอเคขอบคุณมากน้องชาย
ครับสวัสดีครับผมร้อยป่าพอหลักบุญครับ
วันนี้เจอกับก้องกุลาไม่เคยชกที่ไหนมาก่อน
ก้องกุลา ไม่เคยครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
140ครับ
ปล่อยๆมาชกแล้วมั้งนี่
ใช่ครับผม
เวทที่ดีที่สุดของเราเท่าไหร่
135 34 35
โอ้ยถือว่าได้เปรียบเวทเลยนะเราเช้าเมื่อกี้มาเหยียบว่าเช้ามาเกินไปเลยปอนด์หนึ่ง
ครับผม
เมื่อกี้เหยียบแล้วช่างผ่านฉลุยนะตอนนี้ซ้อมอยู่ไหนอะ
ครับผม ซ้อมอยู่มกชสุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรีกี่วันได้เอา
3 อาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยสไตล์
ฝีมือครับ
ไอ้ก้องกุลามีอะไรน่ากลัวไหมวันนี้
มีแข้งซ้าย
ของเราเห็นว่ามีศอกด้วย
ครับผม
ใช่ไหมเราสูงเท่าไหร่ครับ
174
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
64 65 19 ปีครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ ผลงานเป็นไงหลังๆ3ไฟต์
แพ้2ชนะ1ครับ
ล่าสุดเป็นไงเจอใครวะ
ปราบปรามเล็กครับ
ที่ไหนอะที่
กาฬสินธุ์ครับ
วันนั้นแพ้ช
ชนะครับ
นะมาต้องชักไหมวันนั้น
ช่างครับ
ช่างวันนี้มาชูหน่อยนะวันนี้นะหรือว่าแต่ร่างกายไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
วันลดเรี่ยวแรงเป๊ะ
ครับผม
อ่ะฝากแฟนคลับคนจังหวัด
เพชรบูรณ์ครับ
อ่ะฝากเลย
ครับขอชาวเพชรบูรณ์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับ
โอเคนี่เนื้อตัวปึ๊กไม่ปึ๊กดูนะชูหน่อยวันนี้โอเคขอบคุณมากใช่ไป